อรุณสวัสดิ์ครับ โอเคครับ วันนี้ขอมาแบ่งปัน ตั้งชื่อเรื่องยาวๆว่า ที่ปรึกษาเรื่องบ้าน และแรงต้านทานชีวิต กับสถาปนิกเกษียณ นะครับ โอเค อันนี้คือสโลแกนใหม่ใน โซเชียลมีเดียนะครับ ก็จะไปวางไว้ในทุกแพลตฟอร์ม ส่วนสโลแกนเก่า เอ่อเอาเก่าแบบดั้งเดิมนิดนึงนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อาจจะผิดถูกไวยากรณ์นิดนึง แต่ว่ามันเป็นความ สื่อสารที่อยากให้ตรงไปตรงมาก็คือ Consult Home and Mind by Architect นะครับ อันนั้นคือ อันเดิม แล้วก่อนหน้านี้จริงๆก็เปลี่ยนมาเป็น ให้มันถูกไวยากรณ์ขึ้น Home อ่าเดี๋ยวนะ โอเค ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะฮะ อาจจะผิดพลาดขอขอมาก็คือพูดง่ายๆว่าเรามีเราใช้ Consult Home and Mind by Architect มานานพอสมควร แล้วเราก็คิดว่า เอ๊ะ มันถูกต้องไหม คนอื่นจะเข้าใจไหม พอเราก็พยายามจะเอา Google Translate ไปแปล สรุปว่ามันอาจจะแปลแล้วแบบสับสน ผมก็ไม่แน่ใจว่า คนที่รู้ภาษาอังกฤษดีเนี่ยจะสับสนหรือเปล่า ก็เลยมาเปลี่ยนเป็น ใช้คำนี้แหละ คือที่ปรึกษาเรื่องบ้านและจิตใจกับสถาปนิกเนี่ยแปลเป็นภาษาอังกฤษแบบให้ถูกไวยากรณ์มันก็ขึ้นมานะฮะครั้งหนึ่งแล้วก็ไปวางแล้วเรามีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่ เพราะจริงๆมันเหมือนกับคำมันไม่พอพูดมันไม่ติดปากหรืออะไรก็แล้วแต่ ก็รู้สึกไม่ชอบแล้วก็คิดว่าเอ๊ะทำไมเราถึงไม่ เขียนให้มันเป็นภาษาไทยบ้าง เพราะเราสื่อสารกับคนไทยเราโซเชียลกับคนไทยทั้งๆที่เราพยายามจะแต่งเพลงเราพยายามจะเขียนบทความเป็นภาษาอังกฤษ แต่เราก็ยังใช้ Translate แปลอยู่ซึ่งจริงๆเราก็ไม่สามารถรู้ว่ามันถูกหรือผิดเพราะเราไม่ได้ชำนาญแต่เหมือนกับอยากจะสื่อสารไปให้ทั่วๆแล้วอาจจะอีกในหนึ่งมั้งให้มีความรู้สึกว่าตัวเองอินเตอร์อะไรประมาณนี้ว่ามีลูกชายเรียน แบบอินเตอร์นิดนึงก็เลยอยากจะทำให้ดูตัวเองอินเตอร์ซึ่งพอมาส่องกระจกดูแล้วเฮ้ยเรามันไม่ใช่นี่เรามันอ่อนด้อยในเรื่องภาษาอังกฤษมากแต่โอเคเราก็พอสื่อสารกัน เอ่อกินได้นอนได้เดินทางได้บ้างแต่ก็ไม่ได้ลึกซึ้ง ที่จะไปในเรื่องของการงานการเขียนนี่นี่นั่นนะครับแต่ก็ยังพยายามอยู่ฉะนั้นไล่มายาวกลับมาใหม่ก็เลยมาเขียนคิดว่าเอ๊ะต้องเขียนภาษาไทยนะแล้วอย่างที่อยากจะสื่อสารให้ชัดเจนก็คือที่ปรึกษา อันแรกคืออาชีพโดยอาชีพสายอาชีพเลยคือเรื่องบ้าน นะครับอันที่สองก็คือและ จริงๆก็คือและจิตใจแต่มันไม่มีคำพ้องที่ลงตัวก็คือเอาเป็นว่าและแรงต้านทานชีวิต ละกันเพราะว่า มันดูจะสอดคล้องกับเอ่อเรื่องบ้านกับแรงต้านทานแล้วจริงๆไอ้เรื่องแรงต้านทานชีวิตอะมันก็คือเหมือนกับอุปสรรคเหมือนกับแรงที่มันทำให้เราวิ่งไปข้างหน้าไม่ได้เดินไปข้างหน้าไม่ได้ ผมก็เลยคิดว่านั่นแหละมันก็คือเรื่องหนึ่งของจิตใจที่ต้องเผชิญ ในมุมมุมหนึ่งก็เลยเอาเป็นว่าแรงต้านทานชีวิต กับสถาปนิกเกษียณซึ่งหลายคนเชื่อว่าอาจจะงงว่า ผมขออนุญาตมาขยายความเรื่องเรื่องนี้เลยแล้วกันนะครับวันนี้เกิดว่าคนเห็น สโลแกน ก็คือว่าทำไมต้องเกษียณทั้งที่อายุแค่ห้าสิบสี่เกษียณในความหมายตอนนี้ที่เราพอจะเข้าใจอาจจะหกสิบหรือขยับไปเป็นหกสิบห้าแล้วก็ตามนะครับก็เลยมีความรู้สึกว่า หลายปีมานี้เนี่ยตั้งแต่โควิดเลย การงานในเรื่องความจริงจังในเรื่องสถาปนิกที่จะออกไปลุยงานเป็นรูทีนน้อยลงนะครับกลายเป็นที่ปรึกษาส่วนใหญ่หรือกลายเป็น เขียน เรื่องเล่าบทความปัญหาของบ้านอะไรเป็นเรื่องใหญ่ก็เลยแล้วก็อีกอีกในหนึ่งก็คือว่าสมัยเนี้ยมันเหมือนกับ จริงๆมันเรียกว่าสมัยนี้ไม่หลายปีมานี้แล้วจะมีคนพูดถึงเขาเรียกว่าเกษียณเร็วเหมือนกับมองเป้าหมายว่าเฮ้ย ผมจะเกษียณห้าสิบนะ สี่สิบนะแบบเหมือนกับมันลดลงมาเรื่อยๆว่าเกษียณให้เร็วถามว่าเกษียณแล้วไปทำอะไรนี่ ก็ไปฟังๆอยู่นะเขาคงเขาบอกว่า มันเป็นเกษียณที่เราจำเป็นต้อง ไปทำงานในสิ่งที่เราอาจจะไม่อยากทำแล้วเขาก็บอกว่าหลังจากเกษียณเขาก็จะไปทำในสิ่งที่อยากทำประมาณนั้นผมก็เลยเอ๊ะมันอาจจะขัดแย้งกับ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อิทธิบาทสี่ในเรื่องฉันทะหรือเปล่าที่เขาบอกว่าเวลาทำงานทำการหรืออะไรก็แล้วแต่ มันต้องทำในสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะทำในสิ่งที่รัก ถ้าไม่ได้มีโอกาสทำในสิ่งที่รักก็ขอให้รักในสิ่งที่ทำอันนั้นแหละคือความสุขที่ ไม่เรียกว่ายั่งยืนนะเรียกว่าต่อเนื่องนะ ฉะนั้นนี่แหละก็คือสโลแกนทั้งหมด วันนี้ก็ยังต้องทำงานอาจจะทำงานใน part อื่นมากขึ้นในเรื่องของสถาปนิกลดน้อยลงก็เลยเหมารวมไปว่าเหมือนจะเกษียณแล้วกันแต่ก็ยังเป็นที่ปรึกษาให้ในเรื่องประมาณนี้ ก็เป็นเรื่องเล่า สาระอาจจะน้อยนิดนึง แล้วก็เป็นความระบายหน่อยๆว่าการสื่อสารเนี่ยมันซับซ้อนเหมือนกันนะที่บางทีเราคิดเราเขียนเราอะไรก็แล้วแต่เราเข้าใจเองแต่ก็ไม่แน่ใจว่าคนอื่นจะรับข้อความหรือเข้าใจได้มากน้อยแค่ไหน แต่ก็อยากจะให้ทุกคน เข้าใจแล้วก็มีโอกาสก็ทักทายเข้ามาพูดคุยมาปรึกษากันอย่างที่บอก ทุกเรื่องไม่ว่าจะเรื่องบ้านหรือแรงต้านทานชีวิตกันนะครับ